สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Smart Money นะคะ วันนี้ก็จะมาบอกเล่าเรื่องของผลตอบแทนจากการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลกกันนะคะ โดยทาง Finnomena เนี่ยได้ทำสรุปผลตอบแทนสินทรัพย์การลงทุนทั่วโลกในรอบครึ่งปีหลังนะ ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนมิถุนายน สรุปไว้ให้แล้วนะคะ วันนี้ Smart Money ก็จะขอนำมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามีสินทรัพย์อะไรที่น่าโดดเด่นนะคะ แล้วก็น่าลงทุนบ้างนะคะ โอเค แต่อย่าลืมนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนควรศึกษาข้อมูลการลงทุนก่อนการตัดสินใจทุกครั้ง และผลตอบแทนที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ได้สะท้อนผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะ มาดูกันว่าสินทรัพย์แรกเลยนะคะ คือหุ้นที่ไต้หวันค่ะ บวกมาถึง ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ขึ้นมาสูงเลยทีเดียวนะ ถัดมาจะเป็นที่หุ้นญี่ปุ่นนะคะ บวกถึง สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยนะคะ หุ้นสหรัฐ NASDAQ นะคะ สิบแปดจุดหนึ่ง นะ แล้วก็จะเป็นของหุ้นสหรัฐนะคะ ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาละ ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นสินทรัพย์โภคภัณฑ์ถือเรียกว่าน้ำมันนั่นเองนะคะ น้ำมันนะคะ Crude Oil ดับเบิลยู ที ไอ บวกไป สิบสามจุดแปด นะ แล้วก็ทองคำค่ะ ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ บวกอยู่ที่ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเอ่อขึ้นของสินทรัพย์นะคะ ทีนี้เรามาดูของหุ้นโลกกันบ้าง หุ้นโลกกันบ้างว่าบวกไปประมาณเท่าไหร่นะคะ ผลตอบแทนนะคะ หุ้นโลก เอ็ม เอส ซี ไอ World อยู่ที่ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทาง Finnomena เขาก็มีการสรุปเทียบเคียงให้นะคะว่าภาพรวมผลตอบแทนของ Global Assets นะ จะเห็นได้ว่ากลุ่มที่ outperform ยังคงเป็นหุ้นกลุ่มญี่ปุ่นนะคะ สหรัฐ ราคาน้ำมัน ราคาทองคำ ส่วนกลุ่มที่เป็น underperform นะคะ ชัดเจนว่ายังคงเป็นหุ้นไทยนะคะ ติดลบนะคะ ติดลบนะ มากกว่าเพื่อนเลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีแท่งสีออกเหลืองๆนะคะ เขียวๆอ่อนๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นสำหรับ หนึ่ง มันนะคะ อ่า ผ่านมาไม่เกิน หนึ่ง เดือน ส่วนแท่งสีที่เป็นเข้มหน่อยจะเป็น year to date นะคะ ก็คือผลตอบแทนเทียบกันตั้งแต่ต้นปีถึงณปัจจุบันก็คือจบที่มิถุนายนนั่นเองนะ จะเห็นได้ว่านะคะ เอ่อ ของไทยก็ยัง ตามหลังอยู่มากเลยทีเดียวนะคะ โอเค มีที่ไหนอีกบ้างคะที่ติดลบ อ๋อ มีตัวนี้ค่ะ เราจะเห็นนะคะที่เป็นลบเนี่ยจะมี Global REIT นะคะ Global REIT ติดลบนะคะ Global REIT ติดลบ แล้วก็จะมีตัวผลตอบแทนนะคะ ten year government bond นะ ผลตอบแทนพันธบัตรนะคะ สิบ ปีนะ สิบ ปี ติดลบเหมือนกันนะคะ ถัดไปก็จะเป็นอของ ยู เอส ไอ จี Bond นะคะ อันนี้ก็ยังติดลบนะ อยู่แดนลบ อยู่แดนลบต้องบอกอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมี ผลตอบแทนในตลาด นะคะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ จริงๆเหมือนเอ่อตัว year to date นะคะนะเป็นบวกหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หุ้นในตลาด Emerging หุ้นในตลาด ยู เค นะคะอ่า Gold เนี่ยถ้าเกิดเทียบ หนึ่ง เดือนเนี่ยอยู่แดนลบ แต่ที่แต่ทั้งหมดที่ผ่านมาอยู่แดนบวก นั่นหมายความว่ามันมีความผันผวนนะคะทุกคน มันมีความผันผวนนะ วันนี้ก็มีผู้รับคำปรึกษาก็ถามมาว่า จะเป็นยังไงต่อนะคะ ตอบไม่ได้นะ ตอบไม่ได้ต้องดูกันต่อไป ยังมีปัจจัยเสี่ยงอีกหลายปัจจัย เพราะฉะนั้นเมื่อตัดสินใจเข้ามาแล้วต้องมั่นใจนะคะว่าเราเลือกเพราะว่าเรามีเป้าหมายอะไรนะ มีเป้าหมายอะไร ถ้ามองระยะยาวนะคะ ผลตอบแทนหรือสินทรัพย์ดังกล่าวก็ยังให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่นะคะ แล้วก็ผลตอบแทนต่างประเทศก็ดีกว่าผลตอบแทนในประเทศนั่นเองค่ะนะคะ ในขณะที่ภาพรวมผลตอบแทนตามกลุ่ม Thematic จะเห็นว่ากลุ่มที่โดดเด่นมากเลยนะคะ ที่เป็น year to date ก็คือกลุ่ม Semiconductor นะคะ Blockchain Healthcare แล้วก็ในส่วนของ Global Cloud นะคะ Luxury แล้วก็ Sustain Energy ยังอยู่ในแดนลบนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นภาพสุดท้ายนะ ภาพสุดท้ายก็จะปิดในเรื่องของทิศทางอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ คือตั้งแต่ต้นปีอะค่ะ ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าแกร่งที่สุดตรงกันข้ามกับเงินเยนญี่ปุ่น แล้วก็เงินบาทไทยที่อ่อนค่าอย่างมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเองนะ ข้อมูลนะวันที่ ยี่สิบแปด เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณ Finnomena นะคะ ที่นำข้อมูลมาเผยแพร่นะคะ แน่นอนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ก่อนที่จะตัดก่อนที่จะเลือกสินทรัพย์ลงทุนก็ ปรึกษาที่ปรึกษาการเงินก่อนได้นะคะค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ